โอ้ มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผักครับ ผักกำลังงาม นี่ ใบส่ำกันละกับใบตองนี่ เออ เบิ่งเอาโลดนี่ พุ้นน่ะ ผัก น้ำนี่บ่แม่นระบบน้ำธรรมดาเด้นี่ ระบบน้ำโซลาร์รูฟ นี่ เอ้ย เบิ่งเอาโลดพุ้นน่ะ ผักอะ อันนี้ผักหอมครับ ผักชีเขีย นี่ครับ อันนี้เหลือเป็ดกินเนี่ยนี่ เออ มันบ่กินได้อันแดงๆ นี่แหละ อันนี้สลัดแดง อันนี้ไว้สิเฮ็ดส้มทางเข้าซะนี่ มันคือบ่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ นี่ ครับ กำลังงาม ไปปลูกขายว่าซั่นว่า มาอุดหนุนแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ ผู้มีเงินทั้งหลาย ส่ำนี้ละ